อานิสงส์แห่งบุญ ประติมากรรมมุกมณีทิพยธารา ด้านบนสุดของประติมากรรมเป็นมุกเพชรขนาดใหญ่ที่มีรัศมีสว่างไสว และมีประกายแวววาว สดใสนวลตา มุกเพชรนี้จะดูดน้ำในทะเลสาบขึ้นมา พันกันเป็นเกลียวน้ำขนาดใหญ่ เมื่อเกลียวน้ำพุ่งขึ้นมาถึงมุกเพชร ก็จะแตกตัวออกเป็นเกลียวเล็กห้าสาย มีกลีบดอกบัวมารองรับสองชั้น ไล่ระดับลงมา เมื่อสายน้ำไหลมาถึงปลายกลีบดอกบัวชั้นที่สอง ก็จะกลายเป็นน้ำตกไหลลงสู่ทะเลสาบ ประติมากรรมนี้เกิดขึ้นด้วยอานิสงส์แห่งบุญ การถวายคิลานเภสัชแด่พระภิกษุสงฆ์ มุกเพชรจึงเป็นดังโอสถทิพย์ที่กลั่นเทพธิดาให้มีความสุขสดชื่น มีรัศมีกายที่สว่างไสว งดงามยิ่งขึ้น